สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาทำแกงเห็ดขมใส่ก้านเผือกนะคะ เริ่มจากต้มก้านเผือกเอาน้ำคันออกต้มกับน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดขมลงไปนะคะ ในน้ำใบยะนางที่เราคั้นไว้แล้วอย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะเดี๋ยวมันไม่สีไม่สวยแล้วก็ใส่ ก้านเผือกที่เราต้มเอาน้ำคันออกนะคะ แล้วก็เริ่มปรุงรสนะคะใส่เครื่องแกงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะโขลก แบบไม่ต้องละเอียดมากค่ะใครชอบหอมหอมแดงก็ใส่ได้นะคะดิฉันไม่ชอบก็เลยไม่ใส่ แล้วก็ ปรุงรสด้วยผงซุปอะไรก็ได้นะคะ เกลือ น้ำปลาร้านะคะอันนี้ขาดไม่ได้เลยต้องมี ปรุงรสออกแนวจะเป็นแบบรสชาติแบบ เค็มนะคะไม่ใส่น้ำตาลไม่หวานนะคะ ใครกลัวเห็ดมันขมหรือ ก้านเผือกมันจะยังมีความคันอยู่ก็ใส่ มะขามเปียกลงไปสัก นิดนึงนะคะไม่ให้มันเปรี้ยวมากนะคะแล้วค่อยเปิดไฟค่ะ คนๆหน่อยนะคะ พอเปิดไฟเริ่มสุก เดี๋ยวเราก็ ค่อยเอาใบแมงลักค่ะ นะคะใบแมงลักโรยนะคะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งโรยค่ะเดี๋ยวให้มันสุกก่อนค่อยโรยสีจะได้สวยนะ ต่อไปเราก็จะโรยท็อปปิ้งด้วย พริก ตะไคร้ซอยนะคะโรยโรยโรยไปเลยค่ะ นี่เดือดแล้วนะคะ โรยใบแมงลักลงไปค่ะ โรยไปอีกค่ะ พอใบแมงลักพอเขียวออกอ่อนๆไม่เขียวเข้มนะคะค่อยตักใส่ ชามแล้วก็รับประทานค่ะคนๆหน่อยเนาะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะแกงเห็ดขมใส่ก้านเผือกใส่ใบยะนางนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เองเชิญทุกท่านมารับประทานร่วมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะเดี๋ยวต่อไปมีคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณค่ะ